ค่ะ วันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่สองของการฉีดวัคซีนป้องกัน COVID สิบเก้า ทั่วทั้งประเทศนะคะ วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะคะ นายสิทธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านได้เป็นประธานเปิดศูนย์ฉีดวัคซีน COVID สิบเก้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ โรงยิมอาคารศูนย์ออกกำลังกายเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน หรือกกท คิกออฟฉีดวัคซีนป้องกัน COVID สิบเก้า แก่ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรค พร้อมกันกับทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับการจัดสรรวัคซีนมาส่วนหนึ่งในเดือนนี้ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้ดำเนินการจัดสรรและจัดส่งไปยังโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วโดยในส่วนของอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โรงพยาบาลศรีสังวาลได้เปิดจุดให้บริการนอกโรงพยาบาล ณ กกทแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีศักยภาพรองรับการฉีดวัคซีนได้สูงสุด หกร้อย คนต่อวัน เพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาล และอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ อย่างไรก็ตามได้มีการจัดเตรียมนะคะ ทั้งบุคลากรทางการแพทย์และอุปกรณ์เครื่องมือ ซึ่งใช้ในจุดที่ให้บริการทั้งหมดในโรงพยาบาลออกมาไว้ที่นี่ จึงขอให้ประชาชนมั่นใจในมาตรฐานและมาตรการด้านสาธารณสุขค่ะ โดยขั้นตอนการฉีดวัคซีน ณ ศูนย์ฉีดวัคซีน COVID สิบเก้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จะเหมือนกับในโรงพยาบาลทุกประการทั้งนี้นะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจองรับการฉีดวัคซีน สามารถลงทะเบียนได้โดยติดต่อที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งค่ะ จามจุริยันยง สวทแม่ฮ่องสอน รายงานค่ะ